เมนูอาหารบ้านนาพี่น้อง
สบายดี
กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อนี่เฮาสิมาลามปลาใส่กระบังไม้ไผ่เนาะ
อูปลาด้วยบั้งไฟ
อูปลา นั่นแหละ
มันเป็นโพดพี่น้องเอ้ยเต้นเร็วๆเร็วๆอยู่สดได้ก็บ่ดี อือ
ตอนนี้เฮาสิฝานตะไคร้ใส่เนาะตะไคร้แล้วก็สิปรุงอันใดเนาะแล้วก็ใส่
ปรุงรสมันก่อนเนาะ
ผักกะแยงนำซึ่งเฮาสิตัดตัดตัดเป็นอันนี้เนาะ
เราสิอุ
เป็นชิ้นๆ
ปลากินกับแจ่วหน่อไม้ส้ม
อืมเฮาสิเฮ็ดแจ่วหน่อไม้ส้มกินพี่น้องแบบว่าพันกินกับแจ่วหน่อไม้ส้มหั่นนะ
อืม
ว้าสุดยอดพี่น้องบ่มาในน้ำลายไหลรับรองว่าเมนูนี้เด็ดสุดยอดโดด
พอนะมัน
ปลากับปลาใหม่ๆสดๆเอาอีกก็ได้เฮ้ยอันหนึ่ง
อือ
เออ
เต้นเร็วๆเร็วๆอยู่ปลาก็ได้
น้องน้ำขิงสบายดีติดุน้องน้ำขิง
สบายดีงามๆก่อน
เอาเข่าเอาเข่าถ้วยที่ป่าจับใส่ให้แม่ไว้ผักกระแยงใส่น้ำผักกระแยงเฮาก็สิปาดเนาะผักกระแยงก็ปลูกเองพี่น้องปลูกนะหั่นเนาะ
โดยโดยโดยจังได๋
แล้วก็ ตะไคร้เฮาก็ปลูกเองเบิดหั่นน่ะ
มามันเป็นจั่งใดน้อ
คือบ่เอาถั่วใหญ่เนาะเจ้ากะ
เบิ่ง อือ
เออถั่วใหญ่ดีแบบว่าเอาใส่ถั่วเนาะอืมใส่เกลือพี่น้องอืม
ใส่จักหน่อยเด้อเกลือใส่หลายโพดมันเค็ม
อู้เฮาสิบ่ใส่บักพริกใส่หยังเนาะใส่แต่เกลือแป้งนัวแล้วก็ปลาแดกน้อยหนึ่งเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
ใส่ปลาร้าแซ่บปลาแดกนัวอ๋อเฮาสิเน้นที่แจ่วหน่อไม้ส้มเฮาพู้น
แจ่วแซ่บมันก็แซ่บเนาะ
อืมเดี๋ยวบ่าวดอนสิไปอันนั้นก่อนเนาะ
เราไปเบิ่งพ่อเฮ็ดอันนี้ก่อนเอไอ้ดอนเพิ่นกำลังสิตัดไม้เนาะ
ไม้ก็ไม้อ่อนๆพี่น้องเอ้ย
จากต้นจากของ
บ้านเฮาเอิ้นไม้ไม้ไผ่บ้านเนาะ
หม้อก็มีอยู่ได้พี่น้องหากอยากอ้อใส่บั้งไฟเนาะ เพื่อความแซ่บ
มันจึงแซ่บมันจึงหอม
เพื่อความแซ่บความหอมไอ้ดอนวะ
โอ้หอม
นะ บ่แม่นเฮ็ดบั้งข้าวหลามเนาะ คนเราแต่กี้เฮ็ดบั้งข้าวหลามแซ่บดีนะ
อู้ ไม้อ่อนๆบางทีจ้ะ โอเค ไป
หือ
บังบีบังบี
โดยเบิ่งก็จั่งเบิ่งเบิ่งจั่งใด จั่งใดแม่พาไปเบิ่งดอก เพิ่นอยากเบิ่งเพี้ยเบี้ยบักพริกที่กะไว้ ใส่เลย
ปลารด <laughs> ปลารดลายตัวเติบเนาะ
อืม
อืมครับก็สิบ่ใส่น้ำนอนเดียวบัดนั้นมันสิมีน้ำออกมาเอง เฮ็ดแซ่บพี่น้องเอ้ย
สูตรไอ้ดอน ใส่บั้งไฟ
เดี๋ยวถ้วยเฮาก็สิเอาวางไม้ไผ่ใส่พี่น้องเอ้ย ที่ได้ใหม่นะฮะ เอาสิเฮ็ดใส่เนาะเอาแบบไม้ไผ่ทั้งนั้นเนาะ
หือ เด้เต็มแล้วบัด
บ่เต็มซ้ำ
เบิ่งเบิ่ง
ครึ่งหนึ่ง
นี่
เผาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แบบเผาแบบคือเผาบั้งข้าวหลามหั้นแหละเนาะ แซ่บๆมื้อนี้พี่น้อง อุปลาด้วยบั้งไฟกินกับแจ่วหน่อไม้ส้มเผ็ดๆเนาะ อื้ย แล้วเราก็เก็บผักอีเดิดมากินกับเนาะ
มันติดยากจะไผ่บาดนี้
จั่งใด เพิ่นเอาใบอัน อัดปากมัน
ใบกระโลน
ใบกระโดน เดี๋ยวมันก็ติด เบิ่งลูกสาวมาเบิ่งลูกสาวก่อน สาวเฮ็ดหยัง กินข้าวอยู่เนาะ <laughs> กินกับอันนี้ ต้มยำขาหมูเนาะ ต้มไว้แต่เช้าพู้นแหละ เอามาให้แบ่งมาให้เพิ่นกิน มัมๆลูกเด้อ มัมเองเด้อ ได้แล้วบ่เฮ้ย มันดมเฮ้ย ดมปิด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 อยู่ ใส่ข้าวพร้อม ใส่ข้าวน้ำติ อืม ใส่ข้าวบ่นี่ ข้าวใส่บ่นี่
เดาใจ
อืม ใส่เอาข้าวใส่ดู โอ้ คำใหญ่แท้ข้าว อืมแซ่บบ่ ฮะ แซ่บอยู่บ่
อ๋อ ปวดสิพดพี่น้องเอ้ย ไฟมันอันนี้ได้ มันดังยากได้พี่น้อง มันลบ รอนเป่ามานี่เป็นสมุ บ่จักออยดรายออยดรายก็ยังบ่ติด ต้องเฝ้าเด้อ อืมมีพดพี่น้องเอ้ย
เข้าตาได้
เฮ็ดแจ่วเนาะแจ่วหน่อไม้ส้มเนาะเฮ้ยเข้าตาได้เว้ย
บักพริกก็ได้ ตำ อากาศเย็นได้อยู่นะเนาะ
หน่อไม้ส้ม
ลมแว่วๆพี่น้องเอ้ยน่านอนแฮงอีหลี
แจ่วหน่อไม้ส้ม จั่งใด ขดออกๆอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ใส่เกลือบ่เฮ้ย
เสียงพดเออ ซีมเบิ่งได้อหอมผักกะแยงห่วยๆพี่น้องเอ้ย หอมคักดีพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เอาใส่เอาครับ โอเคบ่อัน นี่ เทสำห้างเป็ดห้างไก่เลย มีหยังมากมายพี่น้อง
สูตรไอ้ดอนเนาะถ้วยมีบ่ใส่
นี่ ตายคักบัด โอ้
ก็ใส่ถ้วยก่อนติว่าเฮ้ย
ว้าว
ว้าว
ไปนะ
โอ้ ป่วยเขาหน่อยโพดได้นี่ โอ้ ปูปลา พอดีเต็มเลย พอดีเต็มนี่
อย่าจำจำ
เอาติล่ะนี่ ครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุขคนเด้อ กินข้าวน้ำกันพี่น้องกินข้าวเพ่ นี่ <laughs> สูตรใหม่เลยนี่นี่ใส่กระบังไม้ไผ่นี่พี่น้องเอ้ยอืม เอ้าจีกันเหรอ แจ่วหน่อไม้ส้ม แบบบ้านนอกบ้านนอกเขาโหลดเนาะ โอ้แจ่วหน่อไม้ส้มก็เข้มใช่ปะ อันนี้เป็นเอามาแต่บ้าน ต้มยำขาหมูบ่
ยังไม่กินเลย
พี่ ปลารส
น้ำใจ
อืม
น้ำใจ ปะเจ๊ น้ำใจ
พอแล้วพอแล้วลูกพอแล้ว มันสิเผ็ดมันสิเผ็ด อืมพ่อพ่อไปบัดนี้ไป ไปพ่อ
มันจะมีความหอม ผักกระแยงนะ หอมตะไคร้ แล้วความหอมของไหมเนาะ
อย่าลืม
ที่ได้ใหม่พี่น้องเลยพาเอามาเห็ดถ้วย เห็นมันอ่อนเห็นมันงะ ลมอากาศเย็นดีดี
อืม
อากาศเย็นดีขนาดพี่น้อง ตอนประรด มันมุ่นเนาะ มันถือกระบังอืม
ได้จมปลา
น้องน้ำพิงกินยังหืม
กินกับต้มยำ
ถวยไป <laughs> ถวยน้องน้ำพิง อืม
อืมกินบ่ได้ดอกมันเสริม
ปูปลา แค่น้ำมันสมนะครับ
มันสมนะเฮ้ยเบิ่ง อืมจำมัน อืม กัดถอนมือแม่ แซ่บแห้งบ่
อยากหนัง
อืม
ปลารสปลารส ชื่อหรือบ่แซ่บบ่อืมปลารสมันนะพี่น้องว่าหอนย่ามปลามันเนาะย่ามนี่เนาะมีปลาหลายปลาผสมกันมีหัดกุ้ง
เอ็มนะอืมได้น้ำน้ำเด็ก
น้ำเพชรบ่กินบ่กิน
น้ำเด็กน้ำเด็ก
อืม
น้ำเด็กน้ำดี
ปลารสปลารสปลารสคือยาหมูพากิน
ตอนชิงไข่ด้วยจ้ะ
คันว่าอู้ใส่หมอมันสิบ่หมุนเนาะอันนี้เราใส่กระบังกระมุนในน้อยหนึ่ง
อืมเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็น
เพราะฉะนั้นดึงเกินในที่ส่งส่งที่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อืมฮึบอกว่า
เดี๋ยว
ห่วยว่าเหี่ยวแฮะ
เออแม่แกะฮะแม่แกะฮะ
ถูไปเหี่ยวหัว
แม่แกะโอ้ยปลาเหี่ยวแฮะ
ปวดเหี่ยวแห้งพี่น้อง <laughs> ตอนนี้มาต้องกินข้าวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยก็นอนพักจักหน่อยเนาะเราก็จะกินแต่เมื่อปะเตรียมค่ำบุญละโอ้น้อง <laughs> สบายดีพ่อแม่ป้าลุงอยู่ที่ไม่เออเพราะ
สบายด
สีบายดีสวัสดีจ้าเบาเอาไหมพอพอกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขาในเด้อสบายดีพอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายละเออ